รายงานประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ปีพุทธศักราช 2566 ไตรมาสที่ 4 และแนวโน้มปีพุทธศักราช 2567 ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ปีพุทธศักราช 2566 ขยายตัวร้อยละ 2.4 ด้านอุปทานหรือการผลิตในปีพุทธศักราช 2566 ขยายตัวร้อยละ 2.8 ดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ 4.5 ตามภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวและบริการ ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 2.5 สืบเนื่องจากความต้องการผลผลิตภาคเกษตรเพื่อนำเข้าสู่การผลิตภาคอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปเช่นข้าวสารยางพาราและสุกร ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 2.4 ผลจากทุกดัชนีในหมวดนี้ขยายตัวตามความต้องการสินค้าภาคอุตสาหกรรมเช่นข้าวสารแป้งมันสำปะหลังและหินบะซอลที่มีความต้องการเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายในปีพุทธศักราช 2566 ขยายตัวร้อยละ 1.8 ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 4.7 มีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องตามแรงสนับสนุนจากมาตรการกระตุ้นการบริโภคจากภาครัฐความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นและรายได้แรงงานที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 4.0 ผลจากทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายลงทุนที่มีการเบิกจ่ายมากขึ้นตามมาตรการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณ ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 3.0 ผลจากมีการลงทุนเพื่อรองรับโครงการภาครัฐรวมทั้งความต้องการสินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้น ขณะที่ดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ -1.5 เป็นผลมาจากการเปลี่ยนช่องทางการส่งออกสินค้าบางประเภทซึ่งเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญไปยังด่านการค้าชายแดนอื่นที่ใกล้แหล่งผลิตมากกว่า ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปีพุทธศักราช 2566 ของจังหวัดสุรินทร์ขยายตัวร้อยละ 0.6 จากดัชนีราคาสินค้าหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์และดัชนีราคาสินค้าหมวดอื่นๆไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่มด้านการจ้างงานในปีพุทธศักราช 2566 ขยายตัวร้อยละ 0.3 แนวโน้มเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ปีพุทธศักราช 2567 คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 3.0 ด้านอุปทานหรือการผลิตคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 3.4 ดัชนีผลผลิตภาคบริการคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 4.9 เนื่องจากการบริโภคภายในประเทศและการท่องเที่ยวที่คาดว่าจะขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 3.3 เป็นผลจากความต้องการข้าวที่ปลูกในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิคุณภาพดีอย่างเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมทั้งภาคอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปอื่นๆเช่นแป้งมันสำปะหลังและน้ำตาลยังมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องเช่นกัน ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 3.0 ขยายตัวตามความต้องการสินค้าภาคอุตสาหกรรมเช่นข้าวสารแป้งมันสำปะหลังและหินบะซอลที่มีความต้องการเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 2.6 ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 5.0 ขยายตัวจากกำลังซื้อในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มขึ้นรวมทั้งความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่สูงขึ้นและมาตรการกระตุ้นการบริโภคของภาครัฐ ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 3.0 เนื่องจากความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจที่ปรับตัวดีขึ้นและการเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อรองรับคำสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้นของอุตสาหกรรมหลักในจังหวัด ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 2.8 ผลจากมาตรการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณแต่อย่างไรก็ดีการใช้จ่ายภาครัฐยังต้องเผชิญความเสี่ยงด้านการได้รับงบประมาณล่าช้าจากพระราชบัญญัติงบประมาณพุทธศักราช 2567 ประกาศใช้ล่าช้าด้วย ดัชนีการค้าชายแดนคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 2.5 เนื่องจากความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคของประชาชนชาวกัมพูชาร่วมกับความต้องการนำเข้าสินค้าโดยเฉพาะสินค้าเกษตรเพิ่มมากขึ้น ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปีพุทธศักราช 2567 ของจังหวัดสุรินทร์คาดว่าขยายตัวร้อยละ 1.5 ผลจากราคาน้ำมันและพลังงานที่ยังคงมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นความเสี่ยงจากปรากฏการณ์เอลนีโญรวมถึงความไม่แน่นอนของสถานการณ์ความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจส่งผลให้ราคาพลังงานโลกปรับตัวสูงขึ้นด้านการจ้างงานคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 0.4 เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ได้ทางช่องทางเว็บไซต์ Facebook Instagram X Threads TikTok และ YouTube ขอบคุณค่ะ